พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 คณิตศาสตร์ เล่ม 1
การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 มาดูการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ไม่มีการทดกันนะครับ
ห้องสมุดมีหนังสือภาษาไทย 245 เล่ม มีหนังสือคณิตศาสตร์ 431 เล่ม ห้องสมุดมีหนังสือทั้งสองวิชารวมกันกี่เล่ม หาจำนวนหนังสือทั้งหมดด้วยการบวก เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้ 245 บวก 431 เท่ากับเท่าไร แผนภาพแสดงการหาผลบวกของจำนวน2จำนวนดังนี้ เขียนเป็นตัวเลขแสดงจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย แล้วหาผลบวก ขั้นที่ 1 การบวกในหลักหน่วย 5 หน่วยบวก 1 หน่วยได้ 6 หน่วย เขียน 6 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 การบวกในหลักสิบ 40 บวก 30 ได้ 70 เขียน 7 ในหลักสิบ ขั้นที่ 3 การบวกในหลักร้อย 200 บวก 400 ได้ 600 เขียน 6 ในหลักร้อย หรือ 245 บวก 431 5 บวก 1 เท่ากับ 6 4 บวก 3 เท่ากับ 7 2 บวก 4 เท่ากับ 6 จะได้เท่ากับ 676 ดังนั้น 245 บวก 431 เท่ากับ 676 นะครับ
การบวกจำนวนนับ2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ไม่มีการทด ให้นำจำนวนในหลักเดียวกันบวกกันนะครับ การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 มีการทด
แม่ค้าขายลูกชิ้นเนื้อได้ 238 ไม้ ขายลูกชิ้นปลาได้ 126 ไม้ แม่ค้าขายลูกชิ้นได้ทั้งหมดกี่ไม้ หาจำนวนไม้ลูกชิ้นทั้งหมดด้วยการบวก เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้ 238 บวก 126 เท่ากับเท่าไร
238 บวก 126 ขั้นที่ 1 แสดงจำนวน 238 กับ 126 ขั้นที่ 2 10 หน่วยจับกลุ่มครบ 10 ได้ 1 10 ขั้นที่ 3 เขียนแสดงจำนวนการจัดกลุ่มใหม่ได้แบบนี้นะครับ
จากขั้นตอนทั้ง 3 เขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ดังนี้ ขั้นที่ 1 การบวกในหลักหน่วย 8 หน่วยบวก 6 หน่วยได้ 14 หน่วย 14 หน่วยจัดกลุ่มครบ 10 ได้ 1 10 กับ 4 หน่วย เขียน 4 ในหลักหน่วย และทด 1 10 ไปหลัก 10 เขียน 1 ในหลัก 10 ขั้นที่ 2 การบวกในหลัก 10 30 บวก 2 10 และจำนวนที่ทดมาอีก 1 10 ได้ 60 เขียน 6 ในหลัก 10 ขั้นที่ 3 การบวกในหลักร้อย 200 บวก 100 ได้ 300 เขียน 3 ในหลักร้อย หรือ 238 บวก 126 8 บวก 6 เท่ากับ 14 ใส่ 4 ทด 1 3 บวก 2 เท่ากับ 5 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 6 2 บวก 1 เท่ากับ 3 ดังนั้นจะได้เท่ากับ 364 นะครับ ดังนั้น 238 บวก 126 เท่ากับ 364 หาผลบวกของ 572 กับ 367 572 บวก 367 เท่ากับเท่าไร ขั้นที่ 1 การบวกในหลักหน่วย 2 หน่วยบวก 7 หน่วยได้ 9 หน่วย เขียน 9 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 การบวกในหลักสิบ 70 บวก 60 ได้ 13 สิบ จัดกลุ่ม 13 สิบเป็น 100 กับ 30 เขียน 3 ในหลักสิบ และทด 100 ไปหลักร้อย เขียน 1 ในหลักร้อย ขั้นที่ 3 การบวกในหลักร้อย 500 บวก 300 และจำนวนที่ทดมาอีก 100 ได้ 900 เขียน 9 ในหลักร้อย หรือ 572 บวก 367 2 บวก 7 เท่ากับ 9 7 บวก 6 เท่ากับ 13 ใส่ 3 ทด 1 5 บวก 3 เท่ากับ 8 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 9 ได้ 939 ดังนั้น 572 บวก 367 เท่ากับ 939 นะครับ การหาผลบวกของจำนวน 2 จำนวน ให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันบวกกัน ถ้าผลบวกของจำนวนในหลักใดเป็นจำนวน 2 หลัก ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับจำนวนที่อยู่หลักถัดไปทางซ้าย
การบวกจำนวนนับ 3 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 171 บวก 126 บวก 264 เท่ากับเท่าไร
วิธีที่ 1 บวกจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 ก่อนนะครับ 171 บวก 126 1 บวก 6 เท่ากับ 7 7 บวก 2 เท่ากับ 9 1 บวก 1 เท่ากับ 2 จะได้เท่ากับ 297 297 บวกกับจำนวนที่ 3 คือ 264 297 บวก 264 7 บวก 4 เท่ากับ 11 ใส่ 1 ทด 1 9 บวก 6 เท่ากับ 15 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 16 ใส่ 6 ทด 1 2 บวก 2 เท่ากับ 4 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 5 จะได้เท่ากับ 561 นะครับ วิธีที่ 2 บวกจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 ก่อนนะครับ 126 บวก 264 6 บวก 4 เท่ากับ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวก 6 เท่ากับ 8 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 9 1 บวก 2 เท่ากับ 3 จะได้เท่ากับ 390 390 บวกกับจำนวนที่ 1 คือ 171 390 บวก 171 0 บวก 1 เท่ากับ 1 9 บวก 7 เท่ากับ 16 ใส่ 6 ทด 1 3 บวก 1 เท่ากับ 4 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 5 จะได้เท่ากับ 561 นะครับ วิธีที่ 3 บวกจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 3 ก่อน 171 บวก 264 1 บวก 4 เท่ากับ 5 7 บวก 6 เท่ากับ 13 ใส่ 3 ทด 1 1 บวก 2 เท่ากับ 3 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 4 จะได้ 435 435 บวกกับจำนวนที่ 2 คือ 126 435 บวก 126 5 บวก 6 เท่ากับ 11 ใส่ 1 ทด 1 3 บวก 2 เท่ากับ 5 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 6 4 บวก 1 เท่ากับ 5 จะได้เท่ากับ 561 นะครับ วิธีที่ 4 บวกทั้ง 3 จำนวนนะครับ 171 บวก 126 บวก 264 1 บวก 6 บวก 4 เท่ากับ 11 ใส่ 1 ทด 1 7 บวก 2 บวก 6 เท่ากับ 15 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 16 ใส่ 6 ทด 1 1 บวก 1 บวก 2 เท่ากับ 4 บวกทดอีก 1 เท่ากับ 5 จะได้เท่ากับ 561 นะครับ ทั้ง 4 วิธีนี้ได้คำตอบเท่ากันคือ 561 นะครับ การบวกจำนวนนับ 3 จำนวนใดๆ แสดงการบวก 2 จำนวนใดก่อน แล้วบวกกับจำนวนที่เหลือ หรือสามารถเขียนแสดงการบวกทีละ 3 จำนวนได้นะครับ